ปีนี้ตำรวจเรียกตัวผมไปสอบสวนมา2 รอบแล้ว รอบละ7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงครั้งสุดท้ายกรมสอบสวนคดีพิเศษเอาไปสอบ10 ชั่วโมง ผมบอกว่า จะเรียกไปสอบอีกกี่ครั้งก็จะไป ไม่หนีแน่นอนผมจะไม่ทำเหมือนคุณทักษิณที่หนีไปต่างประเทศ ผมจะตั้งหน้าตั้งตาพิสูจน์ความจริงตามกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย เพราะผมเป็นคนไทย ผมเคารพระบบกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยผมเคารพศาลไทย นี่เขาขู่ครับว่าเขาจะเอาคุณอภิสิทธิ์กับผมไปขึ้นศาลโลก ขอโทษเถอะคุณพี่ผมไม่ไปด้วยหรอกศาลโลก ผมขึ้นศาลไทย คนที่จะไปขึ้นศาลโลกนี่เท่าที่ผมเห็นมีอยู่คนเดียวในขณะนี้คือพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เพราะแกไม่เคารพศาลไทย ศาลพิพากษาลงโทษจำคุกแก2 ปีแกหนีเลย ศาลพิพากษายึดทรัพย์แก 46,730 ล้านเพราะใช้อำนาจหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้ไปโดยไม่สุจริต แกออกไปด่าเราทั่วโลกเลยว่าระบบศาลไทยเชื่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเชิญคุณทักษิณไปขึ้นศาลโลกได้ แล้วมีโอกาสที่คุณทักษิณจะต้องไปขึ้นศาลโลกแน่นอนครับพี่น้องครับเพราะอะไรไหมครับ เพราะตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรี คุณทักษิณ ได้สั่งการเป็นนโยบาย ให้เจ้าหน้าที่ฆ่าประชาชนไป 2,500 คน อ้างว่าคนเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่เราได้ยินกันว่าฆ่าตัดตอน พี่น้องครับ ถามใจพี่น้องว่าทั้ง 2,500 คนน่ะมันยาเสพติดทั้งหมดเหรอ ไม่มีบ้างเหรอที่ขัดใจกับเจ้าหน้าที่แล้วมันยิงใส่บัญชียาเสพติดไปด้วย